สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสวนคุณดาบส พาทุกๆคนมาดูมะพร้าวถุงนะคะมะพร้าวถุงพวกนี้ก็คือเป็นมะพร้าวลูกเปลือยแบบนี้ค่ะ แบบตรงนี้นะจ๊ะเนี่ยแล้วเราก็ถอนมันออกมาเสร็จแล้วก็นำมาใส่ถุงให้กับคุณลูกค้า มะพร้าวถุง ไม่เหมือนมะพร้าวเปลือยยังไงก็คือเราจะต้องดูแลให้กับคุณลูกค้านะคะก่อนที่จะนำส่งมอบถามว่า มะพร้าวถุงถ้าเราจะต้องดูแลยังไงดูแลก็คือเราจะต้องใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมให้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะต้องใส่ปุ๋ย 25-77 ด้วยถ้ามะพร้าวที่เอาไปจากสวนเรานะคะคุณลูกค้าเอาไปปลูกใช่ไหม ทุกๆเดือนคุณลูกค้าจะต้องใส่ปุ๋ย 25-77 เพื่ออะไรคะเพื่อบำรุงต้นนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเอามะพร้าวถุงไปปลูกเนี่ยดูอย่างถุงนี้นะถุงนี้รากเดินแล้วพอรากเดินเนี่ย รากมันจะฝังลงไปในดินนะคะแล้วเวลาที่เราเอาขายให้คุณลูกค้าเราต้องตัดรากออกจากถุง แต่เวลาที่คุณลูกค้าเอาไปปลูกนะคะข้อเสียของมะพร้าวถุงมีอย่างเดียวแค่นั้นคือ ลำบากและหนักเวลาที่เอาไปปลูกแล้วเราก็จะต้องกรีดถุงเอาลงหลุมก่อนนะคะกรีดถุงแล้วก็ชักถุงออกมาวิธีการปลูกนะคะไม่ใช่ว่าทำปู้ยี่ปู้ยำจนเละเทะให้มันหลุดออกมาไม่ได้มะพร้าวถุงเนี่ย เราจะเอารากของมันเนี่ยลงหลุมไปด้วยนะคะเพื่อที่ให้มันเจริญเติบโตต่อไปได้เลยนะแล้วมันจะโตเร็วกว่ามะพร้าวลูกเปลือยแบบนี้นะคะลูกเปลือยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทคนิคในการที่เอามะพร้าวถุงไปปลูกเราต้องขุดหลุมใหญ่พอขุดหลุมใหญ่เสร็จใช่ไหมคะเอามีดกรีดสองทางแล้วค่อยดึงจากข้างล่างขึ้นมา มะพร้าวจะไม่เสียหายเพราะว่าของที่สวนเนี่ยเราจะดูแลจนแน่นแน่นก็คือยังไงเวลาที่ยกเนี่ยเราสามารถยกตรงนี้ได้เลยนะคะมันก็จะเกาะติดไม่หลุดขึ้นมาแต่ถ้า เราเลี้ยงดูแล้วมันยังไม่รากมันยังไม่เดินเวลายกตรงโคนมะพร้าวเนี่ยนะคะมันจะหลุดขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็คือการดูแลมะพร้าวถุงดังนั้นตอนนี้นะคะฝนตกทุกคนก็ตกใจอยากจะปลูกมะพร้าวนะคะแต่ ที่ในคลิปนี้คือมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ เนื่องจากมะพร้าวเนี่ยปีนี้ราคาสูงมากวันนี้เป็นวันที่29 พฤษภาคม 2567 นะคะก็คือตอนนี้ราคามะพร้าวรุนแรงมากจากปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเชื่อแน่ว่าอีก2เดือนต้นมะพร้าวพันเนี่ยจะราคาสูงมากเพราะว่าตอนนี้ที่สวนก็ขายอยู่ราคา 70-80 บาทแล้วนะคะแต่ถ้ามะพร้าวถุงเราขายที่100 บาทนะคะในตอนนี้เลยนะเราก็ต้องสั่งจองด้วยทีนี้ จะมาให้ดูว่าตอนแรกที่เราใส่ถุงเนี่ยนะคะต้นมันก็จะสั้นๆแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะต้นมันจะสั้นๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆโตขึ้นมานะคะแต่เราจะต้องเลี้ยงให้จนสูงประมาณ1 เมตรเราถึงส่งมอบให้แต่วันนี้เราพามาดูก็คือว่า ถ้าคุณลูกค้าเอามะพร้าวไปปลูกเอง หลังจากที่หลุดจากสวนเราไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณลูกค้าควรพึงระวังคืออะไร นี่เลยค่ะ มะพร้าวเป็นเชื้อราเห็นไหมคะ แต่อันนี้คือเชื้อรานอกลูกนะคะ ไม่ใช่เชื้อราในลูก มันจะมี2ลักษณะคือเชื้อราที่ขึ้นมาตั้งแต่เป็นลูกของเขาเอง แล้วเขาเติบโตได้ แต่เขาจะได้ไม่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแห้งตายไปเอง อันนี้มีซากอยู่เห็นไหมคะ นี่อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือโดนเชื้อราแล้วคนงานก็ไม่หยิบออกไปจากแปลงด้วย มันก็จะเป็นตัวที่มันเพาะเชื้อราอยู่ในนี้เห็นไหมคะ เนี่ยลักษณะมะพร้าวของต้นมะพร้าวที่โดนเชื้อรานะคะ มันก็จะแห้ง แล้วก็มันก็จะโดนรากินก่อนนะ เสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆแห้งตายไปเนาะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอย่างเงี้ยยังฉีดยาได้นะคะ ต้องฉีดยาให้เขาเลยทุก7วันนะ บอกเลยว่าต้องดูแลรักษาเขาทุก7วัน มะพร้าวถุงของเราเนี่ยเราดูแลให้คุณลูกค้ายังไง นี่ต้นนี้ก็เป็นเชื้อราเห็นไหมคะ เนี่ยอย่างเงี้ย ต้นนี้ก็เป็นเชื้อรานะ เห็นไหมเนี่ย เชื้อราเนี่ยจะเกาะอยู่ตรงอย่างนี้ แต่อย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ตาย อันนี้ก็ไม่ตาย แต่ต้นนี้อาจจะ 50-50 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแล แล้วเนี่ยมันจะไป เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นน้อยๆ เป็นน้อยๆ เห็นไหมเนี่ย แต่ก็เป็นเชื้อรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางต้นเนี่ยแข็งแรง เห็นไหมคะ แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วของที่สวนเราเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเราเลี้ยงดูอย่างดีโคนเราจะใหญ่แล้วก็หนา นะคะ ไม่อ่อนปวกเปียกเนาะ เนี่ยลักษณะพันธุ์ก็คือตรงตามเป็นน้ำหอมเลย เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยทุก7วันเราต้องฉีดยากันรานะคะ ฉีดปุ๋ยเกล็ดให้กับเขาเพื่อบำรุงต้นทางใบนะคะ เพราะว่าทางรากเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเอาไว้ข้างล่างแล้วเนาะ เนี่ยเห็นไหมตอนนี้หน้าร้อนเชื้อราระบาดเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เราต้องฉีดยากันรานะ ถ้าไม่ฉีดยากันรา มันก็จะแห้งตายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะบอกว่าเอามะพร้าวไปปลูกแล้ว เป็นลูกเปื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เอาไปปลูกเสร็จเนี่ย พอลงไปได้สัก2 อาทิตย์เนี่ย คุณลูกค้าก็ต้องฉีดยากันรานะ ให้กับมะพร้าวของคุณลูกค้าที่เอาไปปลูกด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าคุณลูกค้าไม่ฉีด มันก็จะขึ้นราแบบเนี้ย เนี่ย แต่จากสวนเราเนี่ยเราฉีดให้ไปแล้วนะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันหลุดไปบ้างนะคะ ก็นอกจากเป็นปริมาณเยอะๆจริงๆอะไรเงี้ย ถ้าฉีดมันก็จะหายแล้วมันก็จะรอด แต่ถ้าเราไม่ได้ฉีดไม่ได้ดูแลเลย เราคิดว่าเอาไปปลูกแล้วเดี๋ยวให้มันโตของมันเทวดาเลี้ยงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี้คือเชื้อโรคเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องฉีดยาให้เขานะ เนี่ยอะอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ก็เริ่มไม่ดีแล้ว นะคะ เนี่ย ตรงนี้เริ่มแห้งเห็นไหมคะเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือ เราจะต้องฉีดยา ถ้าไม่ฉีดไม่ได้ ฉีดทุก7วันเลยนะคะ แล้วมะพร้าวของเราก็จะสมบูรณ์แข็งแรงเนาะอันเนี้ยคือ นี่ไม่เป็นโรคก็จะแข็งแรงสมบูรณ์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ ยังมีอีกหลายเดือน เพราะฉะนั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะคะ ถ้าเกิดสนใจพันธุ์มะพร้าวที่สวนคุณดาบสนะคะ ก็ต้องโทรมาสั่งจองก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆดุยๆมาซื้อเลย เพราะเราไม่ใช่ร้านขายต้นไม้เนี่ยอย่างวันเนี้ย แปลงเราเยอะมากเห็นไหมแต่คนงานเนี่ยเขาก็จะต้องไปทำงานตามสวน แล้วจะบอกให้ว่าสวนคุณดาบสเนี่ยเรามีมะพร้าวที่เราสามารถสอยได้นะคะ อันนี้สอยไปแล้วนะจ๊ะ สอยไปแล้วยังดกขนาดนี้เลย เนี่ยอะแต่อันนี้ ต้นนี้ก็สอยไปแล้วนะคะ ทีนี้ เราอ่ะมีมะพร้าว100 กว่าไร่ที่มาเพาะลูกแบบนี้ให้คุณลูกค้า เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจในพันธุ์เราได้ว่าเราไม่ไปเอาพันธุ์ที่อื่นมา เราไม่ไปซีซัวเอาของไม่ดีให้คุณลูกค้ามานะคะ ถ้าคุณลูกค้าได้พันธุ์ที่ดี แล้วคุณลูกค้าดูแลเก่ง คุณลูกค้าก็รวยนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าเอาพันธุ์ไม่ดีมา คุณลูกค้าดูแลเก่ง ก็ไม่มีประโยชน์เนาะหรือพันธุ์ดีแต่ไม่ดูแลเลยให้เทวดาเลี้ยง ก็ไม่มีประโยชน์เช่นกันนะคะ เนี่ยอยากจะบอกว่าทำไมเราถึงต้องขายมะพร้าวราคาลูกละต้นละ70 บาท 80 บาท ก็เพราะว่าคุณลูกค้าดูสิ ส่วนที่ไม่ขึ้นเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ค่าแรงค่าสอย ค่าเอามาวางไว้ในแปลง ค่าฉีดยา ใส่ปุ๋ยดูแล กว่าจะเป็นต้นที่มันสมบูรณ์ให้กับคุณลูกค้า มันต้องใช้เวลานะคะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ แบบ อุ๊ย เราได้ทุกลูก ถ้าเราได้ทุกลูกเราไม่ขายราคานี้หรอกค่ะ แล้วถ้าใครทำก็ได้อะเขาก็ไปทำขายกันหมดแล้วเนาะ แต่จะบอกให้เนี่ยอย่างเงี้ย ลูกเนี้ยถามว่าเป็นน้ำหอมไหม เป็นน้ำหอมค่ะ ลูกใช้ได้สวยด้วย แต่ ลักษณะต้นเขาอ่ะเหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์ เราก็จะไม่ได้ให้ลูกค้าไปเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาจะเรียกเหมือนประมาณว่าเป็นเข็ม เข็มก็คือขึ้นตรงๆนะคะ แต่อย่างนี้ได้หมดเลย1 2 3 4เนี่ย แต่พวกนี้ไม่งอกเห็นไหมไม่งอกเขาไม่ได้เน่านะ แต่เขาไม่มีตางอกมันก็เลยไม่งอกนะคะ เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยอ่ะ อย่างเงี้ยตัวเล็กอย่างเงี้ยโดนเชื้อราถ้าเราไม่ฉีดยาเชื้อราให้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนต้นที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมเนี่ย เชื้อราเยอะมากเลย เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะว่าหน้าร้อนไงแล้วฝนตกด้วยหน้าร้อนด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นเชื้อราแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องฉีดยากันรานะ บอกเอาไว้เลยโอเค วันนี้นะคะ พามาดูมะพร้าวถุงทุกคนจะได้รู้และเข้าใจนะคะ จากสวนคุณดาบสนะคะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดการดูแลต้นไม้ดีๆ ของสวนเรา ถ้ามีเทคนิคอะไรจะบอกให้อ้อแล้วก็ยานะคะ ที่เอามาฉีดยากันเชื้อราก็จะมี ตัวคาเบนนะคะ ใช้คาเบนได้ หรือใช้สกอร์ก็ได้ แต่สกอร์เนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าเอาอยู่ หรือถ้าใครจะเป็นเขาเรียก แนวแบบ แนวอินทรีย์อะไรเงี้ยก็ไปใช้ไตโคเดอร์มาก็ได้ แต่ที่สวนไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะใช้สกอร์ซะเป็นส่วนใหญ่ โอเคค่ะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนสวนคุณดาบส สวัสดีค่ะ